ครับดูอาการของเครื่องนี้ครับ เบาได้นะครับ อาการนี้ มีปัญหาที่คาบิว แสดงว่าระบบอื่นไม่มีปัญหาครับ ตัดปัญหาไปหมดเลยระบบไฟกำลังอัดไม่มีปัญหากำลังอัดดี เพราะเครื่องมันถ้ามันเดินเบาได้อย่างนี้คือกำลังอัดตัดปัญหา แต่ว่ามันเดินรอบเร็วไม่ได้เนาะตอนรอบเร็วนี่มันก็ต้องการน้ำมันที่มากขึ้นนะ แต่การเร่งเครื่องก็คือการเปิดอากาศให้เข้าไป หมายความว่าเราเร่งเนี่ยเร่งทันทีทันใดคือเปิดอากาศทันทีพอน้ำมันมันถ้าขึ้น ช้าขึ้นไม่ทันมันก็ดับ เพราะว่าส่วนผสมนี้มันก็ต้องการ ส่วนผสมที่สมบูรณ์เนาะ เวลาเราเปิดอากาศปุ๊บเนี่ยเร่งปุ๊บเนี่ยนะ อากาศเข้าทันทีน้ำมันก็ต้องเข้าทันทีด้วย แต่เมื่อมันดูดน้ำมันขึ้นไม่ทันมันก็ดับ